ปัดเป่าภัยพิบัตินี้ได้ ในบ่ายวันนั้น พ่อจันแก้วนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เข้าหมู่บ้านมาพร้อมกระเป๋าผ้าขาวมอนใบใหญ่ ผมขาวยาวหยักศกของเขามัดรวบไว้ด้วยซิ่นด้ายดำ ใบหน้าลึกเป็นร่องตามวัยแต่แววตาเฉียบคม พ่อจันแก้วไม่ได้พูดจามากนัก เขาเพียงขอเดินรอบหมู่บ้านก่อนค่ำโดยลำพัง เขาเดินผ่านทุ่งนา ผ่านกระท่อมร้างของยายคำ ผ่านบ้านของป้าสร้อยที่ยังไม่ได้รื้อเครื่องเซ่น หลังกลับมานั่งในศาลา เขาหยิบขวดน้ำมนต์มาวางไว้ตรงกลาง วางสายสิญจน์ล้อมวง แล้วพูดขึ้นเสียงเรียบว่า มีบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในหมู่บ้านนี้อีกแล้ว มันอยู่ใกล้พวกเรามาก และมันกำลังหิว ผู้คนที่มารอฟังนั่งเงียบกริบ พ่อจันแก้วจึงเริ่มเล่า เขาเคยถูกตามไปปราบผีปอบมาแล้วหลายแห่ง ลักษณะการตายแบบไม่มีบาดแผล แต่ใบหน้าแสดงความหวาดกลัวจากตับและไตหายไปทั้งที่ไม่ถูกผ่าเปิด เป็นสัญญาณของผีปอบโดยแท้ พ่อจันแก้วอธิบายว่าผีปอบคือวิญญาณเร่ร่อนที่มักสิงร่างมนุษย์ มันจะเลือกคนที่ใจอ่อนแอ โลภ หรือมีบ่วงกรรมจากอดีตเมื่อสิงร่างได้ มันจะใช้ร่างนั้นล่าเหยื่อ และค่อยๆกัดกินจิตวิญญาณของเจ้าของร่างไปทีละนิดเมื่ออยู่จาก